วิธีมีเสน่ห์ แม้แต่เพื่อนสนิทก็ยังต้องหลงรักครับ การทำให้สมองมนุษย์เนี่ย จดจำคุณแบบไม่มีวันลืม ถ้าคนเราจะจดจำอะไรก็ตามแต่แบบไม่ลืมจำแค่สามอย่าง การเห็นภาพความรู้สึกจำกลิ่นครับ คุณต้องเข้าใจว่าสมองมนุษย์จะจดจำอะไรแบบไม่ลืม มันจะมีอยู่สามตอน คือตอนต้น ตอนพีคและตอนจบ ซึ่งไอ้สามตอนนี้จะต้องประกอบด้วยอะไรครับ ด้วยภาพ ความรู้สึกและกลิ่น เพราะเนี่ยถ้าคนจะจดจำคุณได้ คุณต้องทำแบบนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณชวนเขาออกไปจิบกาแฟ ตอนต้นเลยครับ เวลาเจอเนี่ยให้รีบชมทันที คุณฉีดน้ำหอมไปครับ คุณแต่งตัวดูดีไป นี่คือคุณกำลังถูกบันทึกลงในความทรงจำครับ ในระยะเวลาต่อมา คุณอาจจะมีคำพูดแบบดีๆ หรือการที่คุณย้ายจากร้านกาแฟออกไปชมวิวบางอย่างครับ ความคิดของเขาจะเกิดความจำครับ และตอนจบคุณจะต้องชื่นชมเขาครับ หรือบอกความรู้สึกดีว่าวันนี้รู้สึกดีไงเออขอบคุณมากเลยนะ วันนี้ที่อุตส่าห์ให้คำแนะนำขอบคุณมากเลยที่วันนี้เนี่ยเออช่วยให้คำปรึกษาหรือว่าขอบคุณมากเลยที่วันนี้เนี่ยทำให้ฉันรู้สึกยิ้มได้หรือตลกมากเลยวันนี้สนุกมากเลย แล้วก็ไม่เคยเจอใครที่ตลกเหมือนคุณ หรือไม่เคยเจอใครที่ให้คำแนะนำดีเหมือนคุณมาก่อนเลย ขอบคุณมากจริงๆ คือจบให้ happy ครับ สมองของอีกฝ่ายก็จะบันทึกความจำครับ คุณลงไปในจิตใต้สำนึก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักนะครับ ถ้าคุณคนหนึ่งที่อยากมีคารมในการพูดคุยให้แฟนเนี่ยหลงเสน่ห์มากขึ้นครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มที่ชื่อว่า ห้าร้อย ประโยค พูดให้แฟนคลั่งรักครับ ราคาเต็มของเล่มนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทครับนะซึ่งจะเป็นวิธีการพูดในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์เรามากขึ้นครับ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญครับจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับ เพราะงั้นเนี่ยสิทธิพิเศษของอีบุ๊กเล่มนี้ครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับจาก สี่พันเก้าร้อย ครูคมให้โปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะ สาม ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ